ไอเกมเล่นจริงจังจัดอะ
เอ้ามันหลุดอีกแล้ว มันเกิดอะไรขึ้น
หลุดเหรอ
หลุดอะ
อ้าว
เนี่ยมันกระพริบมันเกิดอะไรขึ้น Professional อะไรเนี่ย
หมดหรือเปล่า
ไฟตรงนี้มันกระพริบแล้วพูดไม่ได้มันเกิดอะไรขึ้น
วีเจอบี
ฮะ
วีเจอบี
วีอีกแล้วเหรอ
ใช่ แล้วก็เป็น
พี่เนี่ยไอเนี่ยจริงจังอยู่คนเดียวยิงอย่างเดียวเลยเนี่ย
อ้าวแล้วเข้าแล้วฮะโอ้โหไม่
เฮ้ยกล้องหน่อยออกกล้องหน่อย กล้องหน่อย
มา
ได้
เออ
หลอกยิงหลอกยิงหลอกยิง ถ้าเข้าที่เกิดปัญหาแน่พี่
พรุ่งนี้เกมมา ภูมิก่อนใช่ไหม แล้วพี่ก็ไปหนามสอง เอาพวกบอสไป พรุ่งนี้เอาไอ้บอสไป ไม่ พรุ่งนี้แกไม่อยู่ไงแกให้พี่ละแกบอกพี่ละ หนามหนึ่งพี่หนามสอง
สุดยอดแดง
พี่แค่20 นาที
ซ้ายวิ่งขวาก็วิ่ง แล้ว
ระวัง
เล่นยากเข้ามาแล้วก็หมดเวลาการแข่งขัน แล้ว